สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอสก็จะมาแต่งหน้าในลุคนี้นะจ๊ะอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเองนะคะมันจะเป็นลุคที่แบบว่า healthy นิดนึงนะคะสำหรับสาว healthy ใครที่แบบว่าอยากจะสร้างลุคของตัวเองแบบว่าให้ออกมาดูแบบว่าสุขภาพดีผิวสวยผิวเนียนแล้วก็ดูแบบว่ามีความเปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปนี้นะจ๊ะเอาเป็นว่าเราจะไม่พูดกันมากนะคะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่การแต่งหน้าลุคนี้พร้อมกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ primer ของ Wet n Wild ตัวนี้นั่นเองค่ะนางมีชื่อว่า Cover All Primer Base The Tank นะคะตัวนี้นะคะมันก็จะช่วยอำพรางรูขุมขนนะคะคนที่ผิวมันรูขุมขนใหญ่ตัวนี้จะใช้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยปรับสภาพผิวของเราเนี่ยให้เรียบเนียนและเครื่องสำอางติดทนนานอีกด้วยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะสำหรับรองพื้นที่จอใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นของ Wet n Wild เหมือนเดิมเลยค่ะนางมีชื่อว่า Cover All Cream Foundation นี่นะคะสีที่จอเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสี Light to Medium นะคะ แต้มลงไปห้าจุดบนใบหน้าของเราเลยนะคะ อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะจ๊ะจอจะใช้แปรงในการเกลี่ยรองพื้นตัวนี้นั่นเองนะคะงานผิวของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่เราจะแต่งหน้าให้ดูแบบว่าผิวสุขภาพดีเนี่ยงานผิวแน่นอนว่าจะต้องเป็นอะไรที่มาอันดับหนึ่งเลยนะคะ อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีนี้เนี่ยอาจจะเข้มกว่าผิวจอไปนิดนึงนะคะแต่ว่าโอเคนะเพราะว่าผิวที่สุขภาพดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผิวที่ขาวหรือว่าวอกนะคะมันจะต้องแบบว่าดูมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องเรียบเนียนแบบนี้นั่นเองนะคะต่อไปนะจ๊ะก็จะทำการเซตด้วยแป้งนะคะอันนี้ก็จะเป็น Cover All Press Powder ของ Wet n Wild เหมือนเดิมเลยนะคะก็จะเน้นลงไปบริเวณที่แบบว่าผิวมันอย่างเช่นบริเวณ T-zone เป็นหลักเลยนะจ๊ะ สำหรับงานคิ้วนะคะจอจะวาดโครงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะด้วยดินสอแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาใช้แบบฝุ่นแบบนี้เลยนะคะในการเติมสีข้างในให้สวยงามนะคะ ก็จะค่อยๆระบายลงไปนะคะเพื่อให้คิ้วของเราเนี่ยดูสี smooth นะคะแล้วก็ดูเท่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะแต่สีอ่อนนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆ blend ลงไปตรงหัวคิ้ว สำหรับการแต่งตานะคะเราจะเริ่มจาก palette ตัวนี้นะคะเลือกสีตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็น palette Wet n Wild Color Icon นะคะสี Comfort Zone ค่ะใช้สีอ่อนนะคะในการคัดเบ้าก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นนะคะใช้สีอ่อนสุดตรงนี้เลยค่ะข้างบนนี้นะคะแตะลงไปตรงชั้นพับเปลือกตาของเราเลยค่ะ ใช้สีน้ำตาลกลางนะคะตรงนี้นะคะในการทาขอบตาล่างค่ะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะมาปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะเราจะมาทำการไทไลน์ก่อนนะคะวันนี้เนี่ยพี่จอยใช้ตัวนี้นะคะเป็น Kohl Crayon ของ Wet n Wild เหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดขนตากันด้วยตัวนี้ค่ะ Wet n Wild Max Volume Plus Mascara นะคะ คือตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าขนตาพี่จอยเนี่ยเด้งมากๆแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะติดขนตาปลอมกันค่ะเพื่อความสวยอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองต่อไปนะคะเราก็จะมา contour หน้ากันนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเราอยากให้ contour เนี่ยติดอยู่บนหน้าของเราไปนานๆนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะเป็น Duo Contour Stick นะคะสีนี้จะเป็นสี Light to Medium นะคะก็จะค่อยๆลงไปตรงนี้ก่อนนะจ๊ะแค่นี้พอนะคะไม่ต้องลงมาเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงบริเวณหน้าผากของเราด้วยนะจ๊ะเบาๆพอ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้แปรงนะคะค่อยๆเกลี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับนะว่าแบบเนื้อเขาดีจริงๆเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะลงแป้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าพอลงผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นคราบนะหลังจากนั้นนะคะเราจะปัดแบบฝุ่นทับลงไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็น Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะคะอย่าลืม contour จมูกด้วยค่ะเราจะมาต่อกันที่การปัดแก้มเลยนะคะวันนี้ก็จะใช้ Wet n Wild Color Icon นะคะสีก็จะเป็นประมาณนี้ชื่อว่าสี Mellow Wine นะคะช่วงนี้หยิบมาใช้บ่อยมากๆเลยเพราะว่าสีสวยมากและเราก็จะมาปิดท้ายกันด้วยไฮไลท์ของ Gosh นะคะเห็นป่าว่าอันใหญ่มากๆเลยค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยลิปสติกค่ะเราจะใช้ Wet n Wild สี Sandstorm ก่อนนะคะสีนี้จะทาลงไปทั่วทั้งริมฝีปากของเราเลยจ้าสังเกตดูวิธีการใช้นะคะจะจะเริ่มจากการ tap tap ลงไปบนฝีปากของเราก่อนจากนั้นก็จะใช้นิ้วมือของเรานะคะในการเกลี่ยหลังจากนั้นจะใช้ Wet n Wild สี Mochaccino นะคะทาเข้าไปข้างในปากของเราค่ะ โอเคค่ะและนี่นะคะก็คือลุคการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะเป็นไงบ้าง healthy พอไหมสวยกว่านี้ก็ปูไปยาแล้วแหละนะคะก็จะเห็นว่าจอเนี่ยแอบไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วด้วยนะคะแล้วก็สำหรับรายชื่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวจอจะ list ไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันทีหลังแล้วกันเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า จอเนี่ยเกิดมาเป็นสาวประเภทสองอาจจะแบบว่ามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วแบบสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่งนิดหน่อยก็คงสวยแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ามันไม่จริงเลยนะคะเพราะว่ากว่าที่เราจะมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเราก็แบบว่ามีการผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะคะกว่าที่เราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยการแต่งหน้าแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เมื่อคุณได้รับเทคนิคไปแล้วเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ให้มันเข้ากับบุคลิกของคุณดูนะคะแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะสวยคือการแต่งหน้าเนี่ยโอเคการแต่งหน้ามันทำให้เราสามารถสวยได้เพราะมันเป็นการ make over อย่างหนึ่งแต่อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพจากข้างในเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันอย่างเช่นตัวจอเนี่ยหนึ่งนะนอกจากจะแต่งหน้าแล้วเนี่ยการทาครีมการบำรุงผิวก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าพื้นฐานเราดีเนี่ยมันก็จะทำให้การแต่งหน้าง่ายขึ้นใช่ไหมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะทานผักผลไม้แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็อย่างตัวจอเนี่ยเป็นคนที่ทานวิตามินอาหารเสริมเยอะมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ค่ะจอก็ต้องขอฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะคะ Jossy Berry Makeup Artist นะคะไปติดตามกันได้ที่ Facebook นะคะแล้วก็มี Instagram ด้วย Jossy Berry Blog นะคะวันนี้ขอบคุณ Wet n Wild ด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์หลักในคลิปนี้สำหรับวันนี้จอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ